สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมาเตรียมเครื่องแกงถั่วลูกไก่หรือเครื่องแกงเจนั่นเองนะคะ วัตถุดิบก็มีข่าตะไคร้ ขมิ้น ถ้าผู้ใดมักขมิ้นก็ใส่ขมิ้นลงไปนะคะ แต่สูตรนี้บ่ใส่นะคะ ก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้ ข่า ถั่วลิสง ผิวมะกรูด กะปิเจ แล้วก็เกลือนะคะ วัตถุดิบก็มีง่ายๆ ปรับปรุงตามสูตรที่มีนะคะ วัตถุดิบพร้อม แล้วเราก็มาตำกันเลยนะจ๊ะค่ะ อันดับแรกก็ตำแนวที่หยาบที่สุดก็คือข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูดลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยถั่วลิสง เต้าเจี้ยว หรือว่ากะปิเจ เกลือป่น ปรุงเครื่อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ภาชนะ เก็บใส่ไว้ในตู้เย็นไว้ปรุงอาหารกันต่อไปนะคะ เสร็จแล้วจ้า พริกแกงเจ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัส